ไม่น่าเชื่อเลยว่าเส้นไหมจะได้มาจากสัตว์ตัวกระจี๊ดเดียวนี่คือต้นหม่อน เอาใบไปเลี้ยงให้ตัวไหมกิน ใบหม่อนมีโปรตีนทำให้ตัวไหมสร้างเส้นใยได้ ตัวไหมก็คือหนอน เลี้ยงไว้ประมาณ22วันก็จะกลายเป็นไหมสุก ทิ้งไว้2วัน ไหมสุกจะปล่อยเส้นใยไหมออกมาหุ้มตัวกลายเป็นรังไหมสีเหลืองสวยๆอย่างนี้ เอารังไหมไปต้ม แล้วก็สาวเส้นไหมขึ้นมาเป็นใจไหม แล้วก็เอาไปย้อมสี ได้สีที่ชอบแล้วก็กรอไหมให้เป็นหลอดๆเอาหลายๆหลอดมาเรียงกันเพื่อจะสาวไหม เรียงเส้นไหมให้เป็นระเบียบเพื่อใส่หัวม้วน เก็บตะกรอ สลับฟันปลาเส้นไหม เอาเข้าเครื่องทอ ออกมาเป็นผ้าไหมสีสวยลายตาไปหมดเลย สัตว์ตัวเล็กๆอย่างหนอนยังมีประโยชน์ทำให้เรามีผ้าไหมสวยๆใส่กันเห็นไหม